เครก็
เป็นพี่วีเหรอพี่วีเกาเกาหลีเหรอ
เป็นไอวีก็แม่นบอก
อ่ะไหนพูดอีสานหน่อย
พูดอีสานบ่ค่อยเป็น
เอ้ย
เอ้ยทำไมมันเป็นเหนือวะ
เออว่ะ
บ่ค่อยเป็น ดอก อ้ายอ้ายมันคนจน ต้องทนปั่นรถถีบ
ใช่ไหมแม่
อันนั้นภาษาเหนือปะคะ
เออน้ำมันเหนือไป
พี่มันคนจน ต้องทนหน่อยเนาะ อะไรนะไปเรื่อย พระเอกจริงวะนะ
เอ้ย
แล้วคนอื่นถ่ายเขาดูดีแล้วอันนี้คืออะไรพระเอกจริงปะ
ไอวีเขาบอกไอวี
ไอวี
เขาบอกขอสำเนียงภาษาอีสานหน่อยจ้าสองคำ
ปักฮุกขี้
อุ้ย
บอก <laughs> แปลว่าอะไรวะนี่มันอยู่ๆมันโผล่มาในหัว บักนัด
บักนัดแปลว่าอะไรแม่
แปลว่า
มะพร้าวเหรอ
ใช่ไหม
เอ้ยใช่ไหม
ใช่ป่ะ
สับปะรดเหรอ
สับปะรดเหรอไม่รู้
อ่ะหมดไปละ
บักมี่
มีขนุนปะ
ก็คือก็คือนี่เสี่ยวมี่
เดี๋ยวนี่
เป็นการพูด
ต้องเข้าแล้วป่ะ
เป็นการพูดถึงเสี่ยวมี่แบบ
เออ
มะพร้าว
อะไรครับเนี่ย
ญี่ปุ่นบ้างอ่ะญี่ปุ่นบ้างเร็ว
อ่ะญี่ปุ่นเป็นแบบแนวมาสะหน่อย
มามาซะ
こんにちは
อ๋อ
อะไร
こんにちは
อ่าวาตาชิวะ
私は
ชื่อ
ไอวีไอวีですか
อุ้ย
เก่งมากเลยอ่ะ
เอ่อ
อาลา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 กันหน่อย
นั่นนี่เก่งกิเดสกา
อ๋อ
อุ้ยเห็นไหม
เดี๋ยวเร็ว
นั่น
นี่นั่นนี่เก่งกิเดสกา
นั่นนี่กินกิですか
どうぞよろしくお願いしました
どうぞよろしくお願いしますかมาชิตะอร่อยโดโซวัน
เออ
โดโซด้วยเหรอ
นี้ก็กินวันนี้ก็กินเละ
เออสุด
เฮ้ย
วันนี้ก็กินมั่วไปหมดเลยเข้าอะไรอร่อยก็เอาหมดอ่ะ ถ่ายหนังสั้นเนี่ยไปไปพอแล้ว